สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ่มึงมึงมึงกินเด้อดิเออยิ้มสวยๆใส่เสียเอมนางเป็นกำลังใจให้ยาย ยายหรือย่า ย่าเออ เป็นกำลังใจให้ย่ากินป่นมานี่ อันนี้ป่นปลาร้านะจ๊ะทุกคน อืม มันเรียกหน่ออะไร หน่อข่าเนาะ
ยังไม่มีคนกินน้ำไม่สนใจแม่แก
หน่อข่าอร่อย อร่อยจังเลยฉันไม่กินนานเนี่ย อืม หน่อข่าอืม มันคือยังไงวะจำไม่ได้แล้วเนี่ย กินทั้งยอดหรืออะไรไม่รู้
ไอ้จูน ไอ้จูน จริงเลย กลืนน้ำลาย
ใครกลืน กลืน ชะเอมกลืนน้ำลายนี่ชะเอมอย่างนี้จ้ะ นี่
แล้ว
อืมอืม ชะเอมนั่งเป็นกำลังใจอยู่ข้างย่า อืม อืม ชะเอมดูนะ โตขึ้นก็กินผักได้
งกก็งก
ชะเอมเนี่ย อร่อยมากนะชะเอม เนี่ยกินอ่ะ อืม อันนี้คือขาอ่อนลวก ขาอ่อนต้ม อันนี้คือยอดอะไรนะฟักทองบ่ เขาบอก ยอดบวบอืมยอดบวบ อืม ยอดบวบ เนี่ยจิ้มอย่างนี้ อืม ร้านก็อยู่ใกล้ นางมาดู ย่ากินผักกินป่น อันนี้คือผักเสม็ด ผักเสม็ดกินกับป่นแซ่บ อืม ปลาบิวหายเลยก็ว่าจะใส่ เดี๋ยวใช้ไปเอาช้อน กินคนเดียวไม่เป็นไรครับ อืม อืม หอมอ่ะ ผักเสม็ดมันหอมกินกับป่น อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม แต่ไม่เคยจะชอบกินหยอกหน่อขามาก มันหวาน อืม อืม อร่อยไหมพี่เอ็ม อร่อยมาก
ใจ
อืม อืม หน่อข่า มันใช่อ่ะ ตอนอยู่สวีเดนนะ ฉันนั่งนึก มีหน่อข่าหรือเปล่าวะบ้านเราเออนึกอยู่ และบอกตัวเองว่าถ้าฉันเจอฉันจะซื้อ ก็เจอจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋าอืม
กิน กินเนี่ย
อืม
กินน้ำ กินจาน
อืม
กินกิน
บิวหาย
นะ
เอามาให้กินกับอะไรไม่มีช้อน
เอายาช้อนแล้วยา
ฉันเอา ฉันต้องอยู่หน้ากล้องตลอดไง น้องสะใภ้แกงหน่อไม้มา แต่ไม่มีช้อนมาให้คือ ฉันมีมือแบบสองมือ ลุกไปก็กระไรอยู่มันมาแล้วมันมาแล้ว แกงหน่อไม้เธอน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีช้อนให้ฉันตักฉันจะกินอะไร เออเห็นไหม ก็เอาช้อนมาให้แล้วเนี่ย
โอ้ยกัดกัดเย็บตรงโอ้ยสัตว์เอ้ย
อืม
มา
อืม
โอ้ย
อืม เอ็มหน่อไม้หวานไม่เอ็มบอกนี่อืม เอ็มบอกหน่อไม้หวาน อืม ทั้งมอไซค์ทั้งเด็ก คลิปฉัน บ้านบ้านดีธรรมชาติไม่มีการอย่างนี้ ไม่มีการตัดต่อ อืม ทั้งไม่เสร็จ ธรรมชาติมากเลยไอเอ็มหัวเราะ อย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว มันไม่มีการเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้น อืม ว้าดบักเขือ บักเขือแซ่บแท้ อืมกินเข้าไป คำละหน่วยเลย อืมเอ็ม อืม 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 กำลังใจอยู่ข้างๆจะเอ็ม อืม มะแดงมะเขือ ผักเสม็ด จะเอ็มดูผักเสม็ด เอ็ม อืมหอม หอมอร่อย
มันจะตกมันจะตก
แกงหน่อไม้ อืม แล้วจูนกินข้าวยัง
แล้ว
กินแล้ว ไม่กิน อืม อืม แกงหน่อไม้กับนัว เออเมื่อกี้เห็นไข่มดแดงอยู่ ถุงละร้อย ไปคราวหน้าฉันบอกเนี่ย ฉันชอบที่สุดก็คือหน่อข่า
อยากเล่น
อืมหน่อข่า แต่เอ็มเอ้ยคนมันอดอยากจ้ะ อืม อืม
กินแล้ว
อืม
อยากจะ อยากจะอยากจะ
อร่อยมาก นุชชอบกินอยากกินหน่อข่า ต้มข่าไก่เนาะใช่ไหมใส่นี่เนาะใช่ไหม
เออ
อืม ต้มข่าไก่แบบ original เขาจะใส่หน่อข่าไปด้วยนะจ๊ะ บ้านฉันอ่ะอืม ตอนเด็กๆพ่อปลูกข่าเยอะ เขาจะต้มข่าไก่ให้ทีนึงก็เป็นไก่บ้าน แล้วแกก็เอาข่าจริงๆใส่ อร่อยใส่กะทิ
อืม
อืม อืมผักยอดมะระ ต้ม อืม อืมมันมันไม่ขมปะ อืม มันขมนิดเดียวเอง แต่อร่อยอ่ะ ยอดมะระ ยอดบวบอืม
น้ำกินน้ำ
ผักธรรมชาติ
กินน้ำ
กินน้ำแบบจ๊ะ อืม มักหลายผัก ต้มแซ่บ ใส่ปากก็สวยก็อร่อย อืม คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า ว่าจะพามากินอะไรมาไทย ผักเยอะๆเลยเดี๋ยวจะกินทั้งหมดนี้นะคะถ้ากินหมดก็คลิปเป็นจะยาวไป
น้ำ
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย